ถือไม้ทำไมอ่ะ
ดื้อตีมึงอะนะ
ไม่ยงคนโก้ถือไม้อ่ะแบงค์
ผู้ใดดื้อจัดการเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่รู้แหละ ใครดื้อ
ความรักก็เหมือนกับไม้ก็เหมือนกับคนที่ใช่ แค่เห็นก็ใจสั่นแล้ว ยังไม่ได้ดื้อนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ เบงช่วยด้วย เห็นไหมกับยานขึ้นนะมึงเนาะ อ๋อยานมาจริงมึงอ่ะ
โอ้คือนางโก้แล้ววะพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับเขาเจ้าว่า
ยกคนโก
ย่งค้นโก้ครับหากินกับไผ
หากินน้ำข้นโง่
<laughs>
แบงค์ครับ ผมหล่อไหมครับ
เดี๋ยวนี้ผมดังนะ
<laughs> เออตั้งแต่ผมออกช่อง7ไปเนี่ยผมยังบอกกับทุกคนแล้ว ผมดังนะครับ ผมดังไหมครับถ้า
อย่ามันมาตีกันลูกมันไม่ได้ตีกัน
ไปละ ตอนนี้เห็นหยังไงดิสิมาหาม
เก่งมากแม่สวยคนเก่งของยาย เนาะ
หยัง
มันไม่ทะเลาะกัน
ถ้าเด็กยังอยู่ พอยังมาหยอกลูกก็เธอว่างั้นน่ะ
ทุกคนครับใครได้ดูผมบ้างครับผมออกช่อง7ครับ <laughs> เดินมาหน้ากล้องใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวทุกคนมองผมไม่ชัด
อย่าค้างจากการนั่งลงแล้วก็พูด
ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ
อย่านะอย่านะ
ขอมือหน่อยขอมือขอมือ
เอา
ขอมือ
เอาน้ำตรงไหนมา
เก่ง
ทุกคนครับผมตอนผมไปวิ่งผมได้ออกช่อง7เลยนะครับผมภูมิใจตัวเองมากเลยนะครับตอนนี้ครับ อยากให้ทุกคนดูหน้าผมชัดๆนะครับจำหน้าผมไว้นะครับช่วย support หมาตัวนี้หน่อยได้ไหมครับ
คุยแมงจะดอก ได้ออกช่องเดี๋ยว ที่กูท่านได้ออกกูต่อหันจะเจอ เรตติ้งกูมันดีอยู่แล้ว กูต่อให้ออกช่องก็คือซ้ำช่องกอกช่อง7ช่อง8ช่อง9ช่องหยังเดี๋ยวกูก็ได้ออกน้ำเขา ตอนนี้เนี่ยท่านได้ออกอยู่ แต่ว่า ช่องไหนภาพผมไปออกได้ครับผมอยากออกทีวีคือกันครับเอ้ยแต่เบื้องโลกกูจะออกช่อง77พุ่นหลายก็มึงอีกหลายก็ช่อง7อีกข้าวเหนียว
เบิ่ง ตั้งแต่มันโตใหญ่เดี๋ยวนี้มันก็กวนเขากวนเอากวนเอาเลย มาแรกๆมันถือเขากวนมึงไง เฮ็ดเขาเบิ่งโตมันใหญ่ขึ้นซุมื้อซุมื้อมื้อละ8เซนพุ่นน่ะ
ยายครับ ยายครับผมได้ออกทีวียายภูมิใจในตัวผมเองครับ ฮะ
ภูมิใจมาก
พูดให้มันเต็มปากหน่อยเสียงดังๆหน่อย
ภูมิใจครับ
ภูมิใจมากไหมอ่ะ
เขาภูมิใจบันไดย่ายบ่ได้ออก
ยายทำไมไม่ออกด้วยล่ะผมไปวิ่งอ่ะโหมันคือคอนเทนต์ที่ผมแบบว่าอยากทำให้มันเลยนะครับผมทำเพื่อครอบครัวเลยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่แล้ว
เก่งจังเลยขอมือหน่อยลูก
เออได้เสมอเลย
จังเลยขอมือลูกโอ้ยรัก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 
ได้เสมอเลยโยคนโก้เออรักยายเหมือนกันนะครับ
หากินน้ำบักงูงูจังมึงนี่แหละ
อ้าวทำไมยายพูดไม่เข้าหูอย่างนี้ไม่ได้โก้ขนาดนั้นนะครับเออ
เนาะ
ใช่แล้วยายนวดให้ผมเลยครับนวดคอให้ผมเลยครับ
รักนะ เออนวดนวดนวด
นวดให้ผมหน่อยเออเดี๋ยวต่อไปผมพาออกช่อง8ช่อง9ช่อง10ช่อง11เลยครับยายนวดให้หน่อยครับตอนนี้นะครับผมดังแล้วนวดให้หน่อยนะครับ นวดให้ผมหน่อยครับ
ว่าอะไรย่ายกับเมื่อย
เอาอีนี่แม่มันแลนมาหมกนี้ <laughs> มันยิ้มรำคาญนี่ดาก
รำคาญอีนี่น่ะ
อุ้ยมันคนละไอ้หัว
เออ ว่า เห็นบ่
เออนวดครับนวดครับ
พอหรือยัง
ขอผมหน่อยครับยายผมอยากโดนหอมครับ ไม่ใช่ครับยายอย่ารังเกียจผมดิครับ หอมครับยายหอม ยายครับถึงผมอาจจะปากเหม็นเดี๋ยวแปรงสีฟันยาสีฟันก็เข้าครับ โหยายไม่จริงใจอ่ะ
ยาสีฟันหมากับแปรงสีฟันหมากับพ่อเขาเนาะละ
ยายไม่จริงใจกับผมอ่ะ
ยายไม่งั้นยายหอมหนูก็ได้นะ ยาย
บ่
ทำไมอ่ะกูต้องมีรังเกียจอะไรวะโอ้ไปก็ได้วะ
เอามาลงมึงกี่ดื้อ ดื้อกระด้อ
ดูแล้วมันอะไรล่ะ